ให้
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับ หนู สมกับยิงมากเลยเนาะ อ่ะสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุผู้สุคนเรามาดูหมายเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่า พระเจ้าก็จูดปลาละบานนี่ที่จะได้ละบานนี่โอ้ยละ หนูมันจะทอดมันจะบอกเขาอะไรนี่ ยิงแท้พี่น้องนี่ยิงแท้ ไปโอ้มันจะเวลามาเอาบ่ละ ก็จูดพงพี่น้องพอดีละเราก็จะ
หนูจะได้มาดับไฟน้อง
เราจะมาใส่แบบนี้ ใส่นี้ลงไปนี่ไปห้วย ไปเรื่องพี่น้องไปที่งานกัน ก๋อม
ยังไงครับวันนี้
มีหมายเด็ดครับ หมายเด็ดนะฮะ
เรามาดูมาแล้วเนาะ
ใช่ครับเป็นน้อง หนูตัวนี้น้องวัวเลยนะครับ ตัวเล็กกว่าวัวนิดเดียวครับ
ไป
โม่ได้แท้เลย
รอติดตามชมใช่ไหมแต่
ใช่ครับรอชมครับวันนี้ไม่พลาดแน่นอนครับ
แต่ก็
เมื่อวานเราพลาดนะฮะ
ถ่ายบรรยากาศนิดๆหน่อยๆเนาะเพราะว่ามัน รุนแรง
วันนี้มาจุดไฟ
เดี๋ยวเราจะมาสรุปผลคะแนนว่าวันนี้เราจะได้กี่ตัวแต่ก็ดูหมายไว้แล้วเนาะไป
จวดพี่น้อง
เรียบร้อยครับหนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับฟังเสียงรถ
นี่ครับผม
บอมก่อน
โอ้ยมาขอไปตัว
โอ้ยหนูพิการ หนูหางกุ่นโอ้ยหนูหางกุ่น
กัดกัน
มันกัดกันนี่
มันหลงเนี่ย
มันยิ่งถึงหางมันบอกว่า
โอ้ ได้แล้วหนึ่งแต้ม สุดยอด นี่มือตีของเขาฮะนี่ครับ ถ้าไม่มีพวกเขา ก็ไม่ได้ยินนะฮะจังหวะนี้
เนี่ยไล่ตัวไปเนี่ยไล่ตัวไปเลยเนี่ย
นี่ เรียบร้อยครับอีกหนึ่งแต้ม โดย
เก็บศพ
บ่าวเท่
เฮ้ย
คนเก็บศพฮะจังหวะนี้
เที่ยวไอ้ลั่นเลย
ยืนพิษหมองม้อมาเลย
นักยิง
หนูมาให้เกลือ
ซัดไปสองแต้มแล้วตีวันนี้
ลั่นไปสอง ลั่นแล้วก็ได้สองแต้ม
ไปมาได้แล้วเจ๊ไปหัว
นี่ฮะ ประชากรของเราในมื้อนี้
เอาไฟเลย ไม่เห็น
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยครับ
หนึ่งแต้ม
ได้แล้วคือบ่ออก ออกเลย ปืนอยู่ไสล่ะ
นี่ปืนฮะ
บอกแล้วอย่าให้ลั่น นี่แบบหนูแล่นเลย
อย่าดึง หมุนเดียว
หมุนนะ หมุนนะ
ไอ้เตียงที่สันให้ ไอ้ปวดด้วยวะ
นี่เอาขั้นนี้มานี่มัน
เก็บศพ
พนักงาน แผนกเก็บ
เยอะที่สุด
ครับ นี่ครับ สองแต้ม และนี่หนึ่งแต้ม ต่อที่อีกหนึ่งแต้ม สี่แต้มแล้วครับมื้อนี้
แห้ง แห้ง
สองกล่องเพิ่นนี่สอดกันด้วย
ทั้งเนื้อ มีทั้งหมู เอ้ย มีทั้งหนู
โอเค อ่ะ ยังไม่หมดเลย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่ง ตรงๆ ก่อน
ขึ้นแล้ว
ว่าไงครับ วันนี้ อปพร
ฮะ
ไหน หมานบ่ วันนี้หมานบ่
มีแต่แมวครับ ระดับแมว
ระดับแมวนะ
ใช่ครับ แมวยังกลัวหนู
นี่ มือตี
มือใด
มือใด
มือใด ไม่ใช่มือตี มือใด
นี่ฮะ มือสังหาร
มือลอย
MVP นี่ได้แก่จ่าโทมิวสิก นี่ฮะ ได้คนละแต้ม คนละแต้ม
โยะเล่นเดี๋ยวไม่มืด อย่าไปย่าน ช้าหน่อย
คิดพิจารณา
โอ้ย วัดขึ้น เออ คือบ่ดาดออก
โอ้ย ใส่เหรอ
มันแหลม มันแหลม มันบ่รับหมอ เวลาคนก็ต้องจับไว้นำ
คิดข้างล่าง
อันเนี้ย
นี่คนเนื้อนะ เอาไปที่อีกนึงนะ
คือบอกที่ภาคนะสั้น
แล้วเขาก็ฟังเสียงกรอบกรอบ
เอาเนี่ยหยิบ
เออ สมกับไปตียากก็นะครับ แคบหมู แคบหมู แคบหมู
เดี๋ยว
ปัก
แซ่บบ่
อาจารย์เพิ่มมาด้วยไปบ่
แซ่บครับ ครับ
เออจ้ะ
ตำบักแตงเขาเอง
แตงนี่ก็ปีกหนูพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
โอ้ มาข้าวเดียวไว้ ไว้กินบอกพี่
ครับ ข้าวเดียว กินข้าวก็จะมานอนแล้ว
โอ้ย ไม่กินดอกเรา
เออ ไปไหน
ดวงเนาะ
แซ่บบ่
ปวดแขนหลังขวาเลย
นี่ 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 กับแกล้ม อึ๊บ เป็นได้
ครับผม
เพื่อ
โอ้ย หนูใหญ่นะ เราก็กินหนูใหญ่เลย
นี่
นี่มาสดเลย
นี่นะ
อ่ะ
นี่
นี่
หนูดิ จะไปค่ายลูกหมอเลย
อืด ใส่ทอง เออ เสิร์ฟ เสิร์ฟ เสิร์ฟทุกสิ่งอย่างวันนี้
เอา จะเอา
เอา จังได นี่แหม นี่ นี่ นี่
กูจะมาที่เกี่ยวกัน
อือ น้ำอมฤต อื้อ
เดี๋ยวนี้กับหนูเครื่องนึงอิ่มแล้ว เอา หนู เนี่ยครับ ฝีมือของเสี่ยนะครับ เสี่ยหนึ่งตัวใหญ่นะฮะ จ่าโทนสองตัว ผมหน้าที่ตีแล้วก็กินครับ กินไม่ต้องคายกระดูก แจ๋ว มุกเอา หาเองกินเอง
เออ
น้องแมวเลยพี่น้องเอ้ย น้องแมวเลย
โอ้ย ด้วนตัวนี้ ไอ้ด้วนตัวนี้
โอ้ หาคนเท่า
อ้าว อาจารย์โทษนะตัวนี้
ไอ้ด้วน
ไอ้ด้วนตัวนี้
นี่มือ
เอาคนกัน
ใกล้กันอยู่หัน
ไอ้ด้วน
มือลงมือ ผู้ลงมือ นี่
เนี่ย
หาง หาง
เบิ่งปืนนี่ครับ ปืนที่เดือดมันเสียดอยู่
ครับ ยังเหลืออีก
ลองดูยัง
ดูนะ โอ้ย เอาเลย
อันนี้คืออย่างนี้
ตัวนี้คืออ่อมเนื้อ
อ่อมเนื้อ
โอ้ บ่เก็บผักอีเลิศมาใส่ในเว้ย ใส่อยู่ เบิดแจ่วแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมเป่า เพราะว่าลงมา
เป่าละ
แจ๋ว
เอาให้สักเขียง เขียง แม่นทำไม
เพื่อน จ้า เอา
ข้างนี้ยังไหลต่อ ล้างเอามาส่วน ล้างนี้
ล้างมาแล้ว
ล้างมาแล้ว ล้างมาได้ไหม
มันเปื้อนนะ มันเปื้อน เนี่ย
หน้ามัน เอาเดียวกัน
เอา ต้องแกงถึงอยู่ พี่หนวด ถึงบ่
เนี่ย
เอาเข้ามาพี่ เนื้อนั่นคันบ่กิน
ให้ไปตังเลย
เออ ไปตั้งหาเพิ่น มันบ่กินเนื้อเลย
อ๋อ
เนื้อเอาพุ่นน่ะ ยังอยู่อ่ะ
เอาไหนวะ ทำกันพี่น้อง เออ หนู สมกับยิงมากเลยเนาะ มา
มาตักมา ขอกินข้าวบ่ เออ เอายกมา
สมกับทำอะไรมา โอ้โห สาวคักอ่ะ มา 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 มา
ก็ขอ
เดี๋ยวนะครับ เปิดจากปากหลุดเลย เปื่อยออกแล้ว สมกับยิงมากเลย
รู้สึกว่าวันนี้
ครับ
ดีแล้วนะ
นี่ เลิกมาเลิก เอาคนละคำสองคำแล้ว
บวกนี้ช่วงท้ายกินข้าวแซ่บครับ ผมบ้าง
พอแล้ว พอแล้ว
มาเลย ถึงเบิดแล้วนี่
มากระทั่ง
ตักน้ำไป
เบื่ออยู่
เออ ใส่ส่วน
มันกินกับพอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว
โอ้โห โอ้โห หนังเลย หมูหันลุงโทนี่อะ ชิดซ้ายไปเลยนะ ฟังเสียง อะไรไม่ได้ก็ไม่ยอม
เอาตอนนี้ขั้นนี้ตอน
เนี่ย
ครับ กรอบเลย แซ่บครับ สุดยอด แซ่บครับ เด็ดไอ้อ้วน
จ่าโทน มา มาครับ เด้อ กินข้าวนำกันพี่น้อง เลิกแล้ว ตี 1 แล้ว
ตี 1 แล้ว
มา กินนำกัน
ตี 1 10 นาที ตอนนี้ ครับ
ทำไปแล้ว
อยากได้เอา
สวัสดี สวีดัส จวด